การเคลียร์ Wi-Fi ให้กับตัวบอร์ด ให้กดที่ปุ่มเลข 2 ค้างไว้ จนไฟ LED ที่หน้ากล่องดับแล้วจึงปล่อย รอจนไฟ LED กลับมากระพริบ ถือว่าเคลียร์ Wi-Fi สำเร็จค่ะ หากไฟ LED กระพริบรัวๆแบบนี้ แสดงว่าค้นหา Wi-Fi ไม่เจอ หรือกำลังค้นหาอยู่ แต่หากนานเกินไป มีวิธีแก้คือ เช็ค Wi-Fi ว่ามีปัญหาหรือไม่ หรือ password ผิดหรือไม่ หากแก้แล้วยังไม่ได้ ให้ลบแล้วตั้งค่า Wi-Fi ใหม่ หากไฟติด 1 วินาที ดับ 5 วินาที แสดงว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหา วิธีแก้คือ เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่ามีปัญหาหรือไม่ หรือสายอินเทอร์เน็ตขาดหรือไม่